น่าสงสารฝรั่งเฒ่า เมียตายนะฮะเออ แม่ยายไล่ออกจากบ้าน หลังจากที่ลูกสาวเสียแม่ยายไล่ออกจากบ้าน เพราะสร้างบ้านในที่ของแม่ยายพี่น้องคะสุดท้ายฝรั่งนะคะเออ โมโห เออ แจ้งตำรวจ ว่าเงินที่สร้างบ้านเนี่ย เป็นของเราเนาะเขาไม่ให้ฉันอยู่ แต่บ้านอยู่ในที่ของเขาเออจริงว่าซั่น พอตำรวจเขาก็บอกเลยว่าเธอก็นะมันพูดยากเพราะอยู่ในที่ของเขาบ้านนะเป็นของคุณก็จริงแต่ที่เป็นที่ของเขาเออนอกจากคุณจะรื้อออกไปสร้างทางอื่นในเมื่อเมียคุณตายแล้วนะฮะไม่ได้แบ่งเป็นของเมียเนาะเป็นตัวตนฝรั่งโมโหพี่น้องขาตัดสินใจเอาแมคโครไปรื้อบ้านออกทั้งหมดเลยนะฮะเออแล้วก็เอาที่คืนไปส่วนแม่ยายร้องขอเงินจากฝรั่งแทนเออแม่ยายก็กล้าเหมือนกันนะคะเนาะ เคสนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจบางทีนี่ก็น่าสงสารฝรั่งนะทุกคน เออฝรั่งนะคะอายุก็มากแล้วเนาะไปอยู่กับเมียอ่าชีวิตถ้าฝรั่งตุยไปก่อนโอเคมันก็ยังไงมันก็เป็นของเมียอยู่แล้วนะคะอ่าเรื่องบ้านเรื่องอะไรเพราะบ้านฝรั่งไม่มีสิทธิ์เนาะ เอ่ออันนี้ก็ต้องนึกถึงหัวอกคนเป็นฝรั่งอายุมากสำหรับผู้หญิงไทยเรานะทุกคน เอ่อหลังๆนี้ฝรั่งฉลาดขึ้นเพราะกลัวมันมีบทเรียนแบบนี้ขึ้นมาให้ได้เห็นเยอะนะคะเอ่อเขาก็ทำเอกสารไว้ให้ผัวเขาว่า เอ่อถ้าฉันตายไปผัวมีสิทธิ์อยู่จนตลอดชีพแต่ไม่มีสิทธิ์ขายเหลือจากนั้นถึงจะไปเป็นสมบัติของลูกหลานนะแต่ว่ามันก็เป็นที่ชื่อของเมียไม่ใช่ชื่อของแม่นะคะพี่น้องขาจุดปัจจัยนะตรงนี้ก็ควรพินิจพิจารณาเออคนไทยเรานะคะ เอ่อพี่น้อง ปู่ย่าตายาย อ่าถ้าขาดเมียไปแล้วฝรั่งก็เหมือนเรือแพแตก เอออย่าได้คิดทำร้ายเขาแบบนั้นเลยพี่น้องมีเขาดูแลเขาก็ยังว่าสิได้กินเงินกับเขาอยู่เด้ห้าเมียให้พ่อเป็นอย่างถ้าเป็นเฮานะ <laughs> เพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นเออมันไม่ไปไหนนะมันไม่ไปไหนมันก็ตกของเครือญาติอยู่แล้วโอ้แต่ถ้าว่าความเห็นแก่ตัวอ่ารู้กฎหมายดีว่าที่เป็นของตัวเองนะคะสร้างบ้านในที่กะว่าจะเหมารวบเอาบ้านเขาแต่สุดท้ายฝรั่งนะคะเนาะเขาก็มีที่ปรึกษานะคะตำรวจเขาก็พูดแนะนำออกมาชัดเจนพังทลายจับเขาบ่ได้ค่ะพี่น้องทำลายทรัพย์สินว่าที่มีคนบอกว่าปะโทษแจ้งตำรวจเลยเพราะเขาทำลายทรัพย์สิน ในในในที่ของเราปลูกบ้านในที่ของเราเป็นทรัพย์สินของเรามันกระบมแน่เสมอไปนะคะทุกคนเพราะนั่นคือแม่ยายไม่ใช่เมียนะและก็ตำรวจเขาก็มายืนอยู่ เนาะเป็นหลักฐานนะคะเป็นพยานว่าทำได้เออก็ยกบ้านออกจากที่เขาไปอยู่ที่อื่นใช่ไหมมันยกไม่ได้มันเป็นบ้านปูนน่ะเออ ก็กดลงสนั่นหวั่นไหวสิแล้วคำว่าแม่ยายนะทำ รุนแรงกับเขาขนาดนี้แล้วยังจะกล้ามาขอ เงิน นะให้ฝรั่งช่วยเหลืออีกโอ้ ยายเอ้ยอันนี้นะเขาเอิ้นว่าเฒ่าพอเกิดโดนนะความโลภบังตาอยากได้ของเขาคิดว่าเจ้าของทำได้แต่พอพังทลายมาแล้วยังโอดควรขอเงินค่าทดแทนของเขาได้จังได้เออนี่ตัวบทกฎหมายนะคะก็ติดตามกันหน่อยนะทางเมืองไทยอ่ะฝรั่งไม่ได้โง่อืมฝรั่งก็เรียนรู้กฎหมายในประเทศไทยเหมือนคนไทยเรียนรู้กฎหมายประเทศเขานี่แหละทุกคน ทำยังไงทำให้พอดีเอ่อถ้าเราได้พึ่งพาอาศัยเขาเอ่อในระยะเวลายาวนานนะคะแล้วยายจ๋าก็เชื่อว่าลูกผู้ที่ตายไปก็คงไม่อยากเห็น สิ่งนี้ที่แม่ทำลายผัวเขาหรอก นะฮะ จริงไหมทุกคนถ้าเกิดแม่ยายดูแลเขาดีเป็นลูกชายไปสักคนหนึ่งฝรั่งเนี่ยดีไม่ดีมีฝรั่งให้เงินใช้รักษาตัวเองไปยันชีวิตจะหาไม่เพราะความประทับใจเท่านั้นที่จะซื้อใจฝรั่งไว้ให้เป็นลูกเป็นหลานเราได้ นะและยิ่งเขาไปอยู่กับเมียนานๆนะคะเออความผูกพันและเห็นเมียดูแลนะแม่ตลอดแล้วลูกอาจจะฝากไว้ว่าเออถ้าฉันตายไปเธออย่าทิ้งแม่ฉันนะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าแม่จะทรพีเนาะเออพังทลายลูกเขยเองใช่ไหมในความเนี้ยเอาตรงๆนะลูกคนไหนที่สิ้นก่อนแม่เนี่ยอ่าหรือมีผัวดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะต้องมีคำนี้ฝากเลยเหมือนยายจ๋าเคยพูดกับสามีเหมือนกันที่รักถ้าเกิดว่าฉันเป็นอะไรเพราะยายจ๋าน็อกตอนนั้นนะคะที่ว่านอนคาเตียงอ่ะไอ้กระดูกนี่แหละเนาะ เออถ้าฉันเป็นอะไรไปเนี่ยเธออย่าทิ้งแม่ฉันนะฉันฝากแม่ฉันด้วยนะฮะสามียายจ๋าก็ยังบอกบ้าเนะเป็นแค่นี้ก็พร่ำเพ้อซะไกลเชียวแล้วเนี่ยหัวอกคนเป็นเมียฝรั่งเนาะพี่เขาเนี่ยเนาะแม่ก็แก่แล้วนะคะเออก่อนที่เขาจะสิ้นเนี่ยคำเนี้ยยายจ๋าเชื่อเลยนะว่าเขาบอกผัวเขาเพราะบ้านน่ะมันอยู่ในที่ของแม่ เนาะ เออ คนที่พลาดที่สุด นะคะก็คือแม่ผู้เฒ่า ที่ไม่มีสติยั้งคิด ไม่นึกถึงความดีที่เขาให้เงินใช้ดูแลตัวเองและดูแลมีเออลูกสาวทุกสิ่งทุกอย่างสะดวกมาจากเขานะฮะณวันนี้ไม่มีเขานะแถมบ้านกดลงอ่ะอืมอยู่บ้านหลังนี้หรือบ้านแยกล่ะเนี่ย ถ้าอยู่บ้านหลังนี้ลำบากเลยนะไม่มีที่ซุกหัวนอนน่ะแต่ถ้ามีบ้านแยกโอเคแล้วไป <laughs> โอ้ยแบบนี้ก็มีแล้วก็มีอยู่เยอะนะคะเพราะความ โลภของคนไทยคิดว่าฝรั่งเขาไม่มีความสามารถจะทำอะไรนะคะคิดให้ดีเนาะและเดี๋ยวนี้ผัวเมียอยู่คู่กันอย่างฟังความรู้บ้านคุณชัยเนี่ยเขาก็จะมีการทำเอกสารให้กับสามีนะคะเออถ้าสามีเลิกลากันกลางคันเธอก็ออกไปแต่ตัวอันเนี้ยถูกเพราะว่าถ้าสมมติเลิกลาเนาะแต่ถ้าสามีตายก่อนในบ้านหลังนั้นนะคะลูกก็ไม่มีสิทธิ์มาไล่ฝรั่งออกจากบ้านไม่ว่าใครทั้งนั้นเขามีสิทธิ์อยู่ยันตุยเดี๋ยวนี้กฎหมายนี้ฝรั่งก็ทำเยอะมากสำหรับเข้าอยู่เมืองไทยนะคะเพราะว่าประสบการณ์ลูกไล่พ่อเลี้ยงออกจากบ้าน มันมีเป็นตัวอย่างอันนี้แม่ยายไล่ลูกเขยออกจากบ้านหวังว่าจะได้บ้านเขาสุดท้ายเดือดนะฮะเหลือแต่ซากมรหักพังโหมันก็ทำได้สะใจจริงๆเนาะกับฝรั่งก็ได้เขามีเงินเดือนถึงไม่รวยหรือหมดไปกับตรงนั้นแล้วแต่เขาก็ยังมีเงินเดือนเกษียณกินจนตลอดชีพของเขาได้นะฮะแต่เราสิไม่มีฝรั่งลูกก็ไม่อยู่แล้วเนาะบ้านนะก็พังไปแล้วเฮ็ดจังใดละยายเอ้ย คอยละพินิจพิจารณาฟังแล้วก็ได้เสียดายแทนน้ำใจบ่มีให้เขานะแถมทำร้ายเขาอืมเขาสิเอาไว้บ่ละป้าดนกแก้วลงแล้วพี่น้องค่ะ เนาะนี่แหละชีวิตความเป็นจริงบางเรื่องราวก็สงสารฝรั่งนะคะจริงๆบางเรื่องราวผู้หญิงไทยเราก็เจอหนักแต่เรื่องนี้ฝรั่งก็เจอเต็มๆนะคะ อ่ะนี่แหละชีวิตนานาจิตจำจิตตังสงสัยสิเป็นกรรมแต่ชาติปางก่อนเนาะ